รถ EV แพลตฟอร์ม 400 โวลต์กับ 800 โวลต์ต่างกันยังไง ข้อดีข้อเสียเป็นแบบไหน อะไรคืออนาคตกันแน่ เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาโอกาสเกี่ยวกับรถ EV ที่กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดด มาแล้วคอร์สพื้นฐานรถยนต์ไฟฟ้า 4 ล้อ สอนเริ่มต้นจากศูนย์เลย สนใจสแกน QR Code หรือกดลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย โย สวัสดีครับพบผมเบลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับ ช่องที่อัปเดตสาระความรู้เทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคต และพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกในที่เดียว พบกับผมเวลคนเดิม วันนี้นะเราก็จะเห็นว่าเราเริ่มเห็นรถ EV ที่เป็น premium car นะ โดยเฉพาะ EV ค่ายน้องใหม่จากจีนเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยกันหลายแบรนด์นะครับ ซึ่งหลาย ๆ แบรนด์นะฮะเขาก็มีการเอาเรื่องของแพลตฟอร์มเทคโนโลยี 800 โวลต์มาคุยกันว่าเฮ้ยเทคโนโลยีแพลตฟอร์มของฉันใช้เป็น 800 โวลต์ ซึ่งมันส่งข้อดีนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชาร์จที่เร็วนะครับ เพราะวันนี้หลายคนอยากจะใช้รถ EV ก็ติดข้อจำกัดอยู่ 2 เรื่องด้วยกัน อย่างแรกก็คือระยะทางที่ยังวิ่งได้ค่อนข้างจำกัด และอย่างที่ 2 ก็คือระยะเวลาในการเติมพลังงานที่นานนะครับ โดยเฉพาะการเดินทางไปต่างจังหวัดนะต้องแวะชาร์จนาน ก็เลยบอกว่าเฮ้ยการที่มีแพลตฟอร์มไฟฟ้าแรงสูงนะอย่าง 800 โวลต์เนี่ยน่าจะเป็นคำตอบหรือเปล่า ซึ่งในคลิปนี้นะฮะเราจะมาคุยลงรายละเอียดนะอธิบายว่าเฮ้ยแพลตฟอร์ม 400 โวลต์เนี่ยมันอยู่ในรุ่นไหน ข้อดีข้อเสียเป็นยังไง และ 800 โวลต์ล่ะมันดีจริงไหมนะแล้วมันมีข้อด้อยอะไรหรือเปล่านะครับเพราะแน่นอนแบรนด์ก็คงไม่ได้เล่าไม่ได้บอกให้เราฟังนะครับซึ่งในคลิปนี้นะฮะผมจะพามาคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับที่ต้องบอกว่าเห็นรถ EV มามากมายเลยครับนั่นก็ไม่ใช่ใครนะครับพบกับน้องบริงบริงไดได้เลยนะครับนี่สวัสดีครับน้องบริงครับโอ้นี้นะฮะเรามาชวนคุยกันนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราก็เห็นว่าเฮ้ยรถ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับมาคำถาม
EV เนี่ยโดยเฉพาะพรีเมียมแบรนด์นะครับหลายๆแบรนด์เนี่ยก็เริ่มเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะฮะไม่ว่าจะเป็น
อืม
XPeng นะครับที่หลายคนจะเห็นจากประเด็น XPeng นะเสี่ยวเผิงนะครับภาษาจีนเรียกว่าเสี่ยวเผิงนะฮะหรือแม้กระทั่ง Zeekr เองก็เป็นพรีเมียมแบรนด์นะครับ Porsche Taycan นะครับหรือตัวใหม่อย่าง Macan นะครับที่เป็น SUV ไฟฟ้าเขาก็บอกว่าเป็นแพลตฟอร์ม 800 โวลต์เหมือนกันเนี่ยอย่างพวกรถตลาดอย่างแก 400 โวลต์จะมาสู้อะไรอารมณ์แบบเฮ้ยมีความเหยียดมีการแบกชงชั้นและความน่าตกใจนะมีการมาบัฟว่าเฮ้ยเทสลาก็ยังเป็น 400 โวลต์อยู่นะโดยเฉพาะโมเดล 3 กับโมเดล
อืม
Y ตกใจเฮ้ยของกูก็ยังเป็น 400 โวลต์นี่หว่าแต่ทำไมมันชาร์จ 250 กิโลวัตต์ได้เอ้ยมันทำได้ยังไงนะครับซึ่งอันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับสถาปัตยกรรมรถ EV 800 กับ 400 โวลต์เนี่ยมันเป็นยังไงเราเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆก่อนนะครับว่าไอ้ 400 กับ 800 โวลต์เนี่ยมันคืออะไร
สถาปัตยกรรม 400 โวลต์กับ 800 โวลต์น่ะจริงๆอะแบตทุกคันรถพี่เบลก็ทำเป็น 800 โวลต์ได้ แต่ว่าทุกวันเนี่ยมันเป็นแบบ parallel คือมันวิ่ง parallel 2มันจะมี 4 โมดูลเนาะวิ่งเป็น parallel เพื่อยิงไฟออกมาได้แอมป์สูง แต่โวลต์คาไว้ที่ 400 ก็คือ 300 กว่าๆนั่นแหละ Tesla ก็ไม่ได้แปลว่าจะปล่อยไฟได้ 400 นะ มันปล่อยไฟได้ประมาณ 300 ปลายๆคราวเนี้ย
โอ้
มันจะมีสวิตช์เขาเรียกว่า parallel กับ serial
ขยายความก่อนเผื่อบางคนไม่เข้าใจนะครับเหมือนเรากะก็คล้ายๆกับการเอาถ่านมาต่อนะฮะถ้าต่ออนุกรมแรงดันก็จะเพิ่มอันนี้คือวิทยาศาสตร์ไฟฟ้านะครับไฟฟ้าพื้นฐานเลยเอาถ่านมาต่อกันแรงดันไฟจะเพิ่มนะครับเขาเรียกว่าต่อซีรีส์หรือต่ออนุกรมถ้าเราอยากได้กระแสเยอะๆแรงดันไม่ต้องเพิ่มเขาเรียกว่าเอามาต่อขนานหรือ
นะ
parallel นะครับก็คือในแบตรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็คือการเอามาต่ออนุกรมกับขนานแหละอยู่ที่ว่าใครจะต่อเอาแรงดันไฟออกมาใช้เท่าไหร่ถูกไหม
Architecture เนี่ย 400 กับ 800 อ่ะ จริงๆ มันไม่ได้มีแค่เสี่ยวเผิงมาหรอกเผอิญเสี่ยวเผิงมันมาในราคาที่คนจับต้องได้ ทุกคนก็เลยเฮกันว่า เฮ้ย ได้จับต้อง 800 โวลต์กันแล้วนะ แต่จริงๆอ่ะ 800 โวลต์อ่ะมันมามากก่อนหน้าเสี่ยวเผิงอ่ะนานมากแล้ว
อืม
รถที่ใช้คันแรกๆอ่ะที่เป็น
อืม
800 โวลต์อ่ะคันแรกๆของโลกเลยนะครับที่เท่าที่ผมรู้มาก็คือ Porsche Taycan คือสถาปัตยกรรม 800 โวลต์อ่ะมันไม่ใช่แค่ว่ามันแบตอย่างเดียวแล้วมันทำได้เลยจริงๆอ่ะถ้าเกิดใครจะทำแบต 800 โวลต์วันเนี้ยมันก็ไม่ได้ยากเลยครับ มันทำได้เลยเปลี่ยนจากสวิตช์จาก parallel การที่วิ่งไฟคู่ขนานอ่ะเป็น
อืม อืม
สวิตช์ serial เท่านั้นเอง มันก็ทำให้แบตลูกนั้นอ่ะเป็น 800 โวลต์แล้ว แต่สิ่งที่เขายังไม่ทำอ่ะสถานีชาร์จมันไม่ได้รองรับการจ่ายไฟแบบ 800 โวลต์ทำไปอ่ะมันก็จะต้องสวิตช์กลับมาที่เป็น serial อยู่ดี ต้องบอกงี้ก่อนผมจะเอารูปภาพสวิตช์ให้ดู
ครับ
รูปภาพสวิตช์หน้าตาเป็นอย่างนี้ สวิตช์ของ Tesla Cybertruck แล้วก็อยู่ใน GMC Hummer EV ก็ใช้สวิตช์แบบนี้เหมือนกัน
อืม
ก็คือการที่เปลี่ยนแบตจาก
เอามาทำอะไรอะ
serial เป็น parallel ไงครับ
อ๋อคือไม่
สวิตช์ตัวนี้มันจะ trigger
คล้ายๆเหมือนตัว
มันจะ trigger แบต
เขาเรียกว่าวงจรเอาไว้สลับกันว่าเฮ้ยจะเอามาเหมือนอารมณ์เหมือนตัวเขาเรียกอะไรนะตัวเปลี่ยนรางรถไฟว่าจะเอามาแตะเป็นอนุกรมหรือจะเอามาแตะเป็นขนานถูกไหม
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องครับหน้าตาสวิตช์มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อาๆๆๆเห็นภาพ
ก็คือนี่ของ Cybertruck นะครับ คือถ้าเกิดสมมุติ Cybertruck ไปเสียบชาร์จปุ๊บ แล้วมัน handshake กับสถานีชาร์จ อย่างเช่น Tesla Supercharger ในอเมริกา 100% ตอนเนี้ย ถ้าไม่นับไอตัว Mega Charger ของ Tesla Semi Truck นะ ถ้าไม่นับนะ เป็น 100% อ่ะ มันเป็น 250 กิโลวัตต์ที่เป็น 400 โวลต์ Architecture เป็นรูปแบบของการชาร์จแบบ 400 โวลต์ ซึ่งพอ Tesla Cybertruck ไปเสียบเนี่ยสวิตช์ตัวนี้มันก็ trigger ก็คือเปลี่ยนเป็น 400 โวลต์ ก็คือทำเป็นแบบ parallel แต่ถ้าเกิดอยากจะเป็น
อา
800 โวลต์ ก็แค่สวิตช์มันก็จะแค่ดันมาอีกช่องหนึ่ง แล้วมันก็จะกลายเป็น serial มันจะวิ่งแบต 4 แพ็คอะที่อยู่ใน Cybertruck อะต่อให้มันเป็นอนุกรมเท่านั้นเองนี่คือหลักการของ
ครับอา
800 กับ 400 โวลต์ของ Tesla นะ แต่ว่ายี่ห้ออื่นผมไม่รู้ว่าข้างในเขาทำงานยังไง แต่ผมพยายามจะอธิบายจาก
โอเค
simple ให้ที่สุดไปหา
อา
ยากที่สุด
อะเห็นภาพเห็นภาพก็คืออย่างที่เราบอกเมื่อกี้ว่าไอ้แบตเตอรี่แพ็กข้างในอะมันก็คือการเอาถ่านมาต่อนะครับว่าถ้าอยากได้แรงดันสูงต่ออนุกรมถ้าอยากได้กระแสไฟเยอะนะฮะแรงดันต่ำก็ต่อ parallel แต่ตรงเนี้ยมันต่อผสมแล้วก็มีไอ้วงจรเนี้ยคอยสลับนะว่าจะเอาข้างในโมดูลเนี่ยมานะฮะแบตเตอรี่โมดูลด้านในเนี่ยจะมาต่อขนานหรืออนุกรมเพื่อให้ได้แรงดันนะครับก็คือเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวหนึ่งปัจจุบันถ้าพูดถึงรถที่ใช้ 800 โวลต์เนี่ยก็มี XPeng ถูกไหมไม่มี Porsche Taycan ที่เป็นรุ่นแรกอย่างที่บิงบอกนะครับจริงๆ
ครับผม
Hyundai ก็รู้เพิ่งรู้ว่าก็เป็น 800 โวลต์ Hyundai Ioniq 5
Hyundai เป็น 800 โวลต์ครับตัว
เป็น 800 โวลต์ไม่เห็นเขาเอามาเคลมเลยนะ
Ioniq
Ioniq 5นะเขาก็ ไม่ได้มาเคลม
Ioniq 5 Kia EV6 Hyundai Ioniq 5 Kia EV6 Audi e-tron GT GMC Hummer EV Ioniq 6 Lucid Air ก็เป็น
อ่า อ่า อ่า
800 โวลต์ครับ เขาก็ไม่ได้เคลมเพราะว่า
ครับ อืม
<laughs> ไม่มีใครให้ใช้ ถามว่าทำไม Kia EV9 ก็ 800 โวลต์ Chevy Silverado ก็เป็น 800 โวลต์ตัว
ครับ
Sierra EV ก็เป็น 800 โวลต์ Cybertruck ก็
อืม
800 โวลต์แล้ว Silverado EV ก็ 800 โวลต์ GMC Sierra ก็ 800 โวลต์ พวกเนี้ยเขารองรับเรียบร้อยแล้ว แต่สาเหตุที่เขาไม่เอามาโฆษณาเพราะว่าสถานีชาร์จในอเมริกาทุกวันนี้มันก็ยัง 400 โวลต์ มันก็เพียงพอแล้วแล้วก็อีกอันนึงที่ผมอยากจะคุยก็คือว่าสาเหตุว่า
อา
เอ๊ะ ทำไม 800 โวลต์มันมาแล้วอะ แต่ละรุ่นไม่เปลี่ยนจาก 400 โวลต์เป็น 800 โวลต์เลยอะเพราะมันมีต้นทุน
อาอ๋ออย่างงี้เราจะมาคุยกันต่อนะครับก็เราต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงรถตามท้องตลาดทั่วไปยังเป็นสถาปัตยกรรม 400 โวลต์นะฮะไม่ว่าจะเป็น Neta GWM อย่าง Ora Good Cat หรืออย่างจะ BYD ก็ตามนะครับทีนี้ก็เลยอยากถามคำว่าเฮ้ยไอ้ 400 โวลต์กับ 800 โวลต์เมื่อกี้เห็นบิงบอกว่าข้อดีเนี่ยเห็นเขาก็มาโฆษณาว่าถ้าเป็น 800 โวลต์เนี่ยมันรับการชาร์จที่เร็วขึ้นได้จริงไหม
มันไม่จริง คือมันก็จริงแต่ว่าต้องงี้จะชาร์จเร็วหรือช้ามันอยู่ที่ค่า C rate ของแบตด้วย คือค่า C rate ของเราไปไม่ไหวอ่ะ
อา
ต่อให้เราเปลี่ยนเป็น architecture 800 โวลต์ ก็คือการที่เราดันไฟแบบ serial เข้ามาเป็นแบบอนุกรม แต่ค่า C rate ของเรามันไม่ไหวอ่ะ แบตเรามันก็ไม่ชาร์จแรง ที่ XPeng สามารถชาร์จ
ครับ
400 โวลต์เนาะ ที่เขาไป test กันอ่ะ เอ้ย 400 โวลต์แล้วทำไมได้รับไฟได้สูงกว่ารถค่ายจีนค่ายอื่น เพราะว่าค่า C rate เขาทำออกมาได้ดี
800 โวลต์
แบตคุณภาพก็ดีมาก
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะทำ
ครับ
800 หรือ 400 ก็ไม่มีปัญหาที่มีคนไป test กันมั้งว่า โอ้ 80% เนี่ย 80% ยังรับกันอยู่แถวๆ เกือบๆ 100 กิโลวัตต์เลย ซึ่งมันเยอะมาก
อา
คือมันอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับ 800 หรือ 400 มันเกี่ยวกับคนที่ผลิตแบตออกมาว่าเขาสร้างแบตคุณภาพแบบไหนออกมาให้ใช้งานประโยชน์อะไรนะ
แพลตฟอร์ม 800 โวลต์เนี่ยแล้วอย่างงี้มันดีกว่ายังไงทำไมถึงต้องเอามาโฆษณาเรื่องเกี่ยวกับการชาร์จด้วย
เปลี่ยนแบตของคุณให้เป็น 800 โวลต์เท่านั้นเอง มันเพิ่มสวิตช์มาตัวหนึ่งเพื่อจะเปลี่ยนโมดูลของแบตให้มันจาก serial จาก parallel เป็น serial ก็คือจากคู่ขนานน่ะเป็นอนุกรม ถ้าเกิดต่อให้เป็นเปลี่ยนเป็น 800 โวลต์ แต่แบตคุณไม่สามารถทำค่า C rate ได้มากถึงค่าของ C rate ของ XPeng มันเท่าไหร่นะครับ
มันชาร์จได้ถึง 280 กิโลวัตต์ครับ
280 กิโลวัตต์ ถ้าเกิดแบตมันเท่าไหร่พี่ แบตมัน 82 ใช่ไหม ก็ถ้าเกิดเรา
80 กว่าๆประมาณ 86เนี่ยแหละครับ
281 หาร 86 ค่า C rate อยู่ที่ 3.2 C พี่ มันธรรมดา มันคือถ้าเกิดเรามองค่า C อย่างเงี้ย มันสบาย แต่ถ้าเกิดเราจะทำ 800 โวลต์ไปทำไมอ่ะ สมมตินะ ผมมีแบต 65 กิโลวัตต์อาวอย่างเงี้ย ผมทำ 800 โวลต์ไป ผมมีแบต 65 กิโลวัตต์อาว แล้วผมต้องทำให้ชาร์จได้ถึง 181 กิโลวัตต์นะลดละหาร
ครับ
65 เท่ากับว่าแบตก้อนนั้นผมต้องทำค่า C rate ได้ถึง 4.3C อ่ะ
อืม
มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรที่อีลอนพูดแล้วว่าสถาปัตยกรรม 800 โวลต์มาแน่นอนสำหรับ Tesla แต่จะไปอยู่ในรุ่น Luxury Car อย่างเช่นพวก Cybertruck ตัวท็อป Cybertruck ตัวที่
อืม
mid แต่ว่าถ้าเกิด Cybertruck Rear Wheel Drive อ่ะอาจจะเป็น 400 โวลต์ด้วยซ้ำอีลอนพูดแบบปลายๆว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็น
ครับ
800 เพราะว่าพอมันเป็น 800 อ่ะแบตเตอรี่มันจะเกิดการ stress มากขึ้น เพราะว่าคนก็คาดหวังว่าจะอัดประจุไฟได้มากขึ้น แต่พอไปชาร์จจริงแล้วแบตมันรับไฟได้เท่านั้น
อืม
800 กับ 400 ในความคิดเห็นของฝั่ง Tesla นะ หรือว่าฝั่งที่เป็นรถเขามองว่ามันเหมาะกับแบตที่มีขนาดใหญ่
อืม
ขนาดใหญ่ที่ว่าก็คือต้องเกิน
อืม
80 กิโลวัตต์อาวขึ้นเป็นต้นไปเนี่ยมันเริ่มจะเป็น 800 ได้ละ
อ๋อนั่นหมายความว่าถ้าเทียบกับแรงดันนะครับอย่างเทียบกับ400กับ800เนี่ย800ก็อาจจะเป็นปั๊มน้ำที่แรงกว่าถูกไหม
ใช่แต่แบตมันไม่ไหวอ่ะคือต่อให้แรงไปก็มันก็อ่อน
อาๆๆก็คือแท็งก์น้ำมันต่อให้มันแท็งก์น้ำแบตเตอรี่ก็เปลี่ยนเหมือนแท็งก์น้ำนะครับแล้วมีปั๊มน้ำแรงนะครับแต่ถ้าแท็งก์น้ำมันเล็กมีปั๊มน้ำใหญ่ก็แค่นั้นถูกไหมเหมือนแบตเตอรี่ที่เล็กมีปั๊มน้ำใหญ่มันก็เต็มไวไม่รู้จะเอารีบมาใส่แล้วก็ไม่ได้เห็นความแตกต่างแต่ถ้าเกิดแบตเตอรี่ใหญ่สถาปัตยกรรมหรือตัวแพลตฟอร์ม800โวลต์เนี่ยก็คือมันได้ปั๊มน้ำใหญ่มันก็ต้องชาร์จเร็วขึ้นถูกไหม
ใช่ๆ มันควรจะ ถูกต้องถ้าเรามองกันในอนาคต 800 โวลต์มันมาอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมาอยู่ในรุ่นที่เกิน 80 กิโลวัตต์อาวขึ้นไป คือเรามองกันอย่างนี้เลย
อืม
เพราะว่า Robotaxi ที่มาที่อีลอนก็พูดเองเลยบอกว่าไม่จะใช้ 400 โวลต์ จะไม่ใช้ 800 800 จะไปอยู่ใน
อืม
Tesla Cybertruck Tesla Model S Tesla Model X Tesla Semi Truck แต่ Tesla Semi Truck นี่เป็นรู้สึก
ครับ
Architecture จะเกือบ 1,000 โวลต์นะ คือมันเป็น 900 โวลต์ไง เพราะฉะนั้นมันเลย 800 โวลต์ไปละ
อย่างเครื่องชาร์จจริงๆอย่างเครื่องชาร์จ DC เนี่ยมันจ่ายได้ถึง1,000โวลต์นะถ้าพี่ไปดูเนี่ยที่เหลือมันก็กระแส
1,000 เมก 1,000 กิโลวัตต์ 1 เมกะวัตต์ ผมไม่แน่ใจว่า
ครับ
1,000 โวลต์หรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจ
เป็น1,000โวลต์ครับถ้าที่ไปดูมาอย่างเครื่องชาร์จ DC เนี่ยจ่ายได้1,000โวลต์แล้วก็คูณแอมป์แต่ถ้าเป็นไซซ์อย่างระดับเมกะวัตต์เนี่ยอันนั้นมันมากกว่าอยู่แล้วนะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็ดูสมเหตุสมผลในการเอามาใช้แพลตฟอร์ม800โวลต์ถามลงไปในเชิงเทคนิคอีกนิดหนึ่งนะครับถามบิงหน่อยว่าอย่างงี้เนี่ยถ้าถามว่าในการที่อีลอนเลือกว่าเฮ้ย400กับ800เนี่ยแสดงว่าในเชิงเทคนิคมันจะติดปัญหาอะไรไหมเช่นอุปกรณ์ข้างในพอมันเป็น800โวลต์แล้วอย่างคอมเพรสเซอร์แอร์มันก็เป็น High Volt ต้องใช้เป็น800โวลต์ไหมมอเตอร์ต้องเป็น800โวลต์ด้วยหรือเปล่าเพราะมันเหมือนแบบเราเปลี่ยนเขาเรียกว่าพอสถาปัตยกรรมเหมือนเราเปลี่ยนระบบไฟนะฮะญี่ปุ่นใช้ไฟ110โวลต์ถูกป่ะทุกอย่างสายไฟเดินมาเป็น110โวลต์หมดเลยเราซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าจากญี่ปุ่นมาเราก็ต้องมีอะแดปเตอร์ถ้าจะมาใช้เมืองไทยซึ่งเมืองไทยเป็น220โวลต์การเดินสายไฟเนี่ยมันก็ไม่สามารถเอาอุปกรณ์ของญี่ปุ่นไปใช้มาเมืองไทยได้ถูกไหมดังนั้นเนี่ยในมุมของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยพี่ก็เลยถามว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ถามว่า 800 โวลต์ อนาคตจะมีโอกาสได้มาใช้ในรถไหม ทุกวันนี้ Tesla Cybertruck นะผมอ้างอิงก่อนของที่เป็น Production Car จริงๆ Tesla Cybertruck รับไฟมา 800 โวลต์ได้นะ แต่ว่าเวลาการจ่ายไฟ High Voltage ในรถยังเป็น 400 โวลต์อยู่ ไม่ว่าจะเป็นแอร์
อืม
ไม่ว่าจะเป็นระบบมอเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นระบบ High Voltage ทุกอย่างจะเป็น 400 โวลต์ จำกัดอยู่ที่ 400 โวลต์ทุกคนก็ตั้งคำถามว่าทำไมไม่เป็น
อืม
800 โวลต์เลยล่ะ อีลอนก็ตอบกลับมาว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้จะเปลี่ยนมอเตอร์กับ Tesla Model S Plaid อะกลายเป็นว่า Tesla Model S Plaid ก็ต้องใช้ Architecture 800 โวลต์ด้วย เพราะฉะนั้นการพัฒนาเขามองว่าถ้ายังอยู่ในพื้นที่ 400 โวลต์อยู่แล้วมันยังไม่ถึง จุด bottleneck ก็คือคอขวดอะเขาก็ยังพัฒนาเป็น
อา
400 โวลต์อยู่ แต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งแล้ว อย่างเช่นมอเตอร์ต้องการแรงม้า 2,000 แรงม้านะ สมมุตินะ โอ้โฮต้องการแรงม้า
อืม
2,000 แรงม้า จะเป็น 800 โวลต์
อืม
หรือไม่ก็ทุกวันนี้มอเตอร์เวลามันจะดึงใช่ไหมพี่ มันจะดึงกันนะ มันต่างคนมันต่างดึงกันนะ ก็คือต่างคนต่างมาดึงไฟกันออกไปใช่ไหม มันไม่ได้มันดึงไฟที่เดียวกันแบบพร้อมๆกันอะ ก็คือมันต่างคนมาต่อสายไฟมาดึงจากแบต
ครับ
อนาคตถ้าเขามองว่าถ้าจะดึงขนาดนั้นก็ต่อแบตเป็น parallel ก็ได้นี่ โมดูลหนึ่ง 400 โมดูลหนึ่ง
อา
400 ก็ดึงกันอย่างละโมดูลไง มันก็ไม่ชนกัน
อา
ไม่จำเป็นต้องไปขึ้นไป 800 เพราะว่าอย่าลืมว่าการเปลี่ยนอะไรสักอย่างบนรถอ่ะมันจะมีต้นทุน และต้นทุนพวกนี้มันไม่ใช่แบบ
อะฮะ
20 บาท 500 บาทนะพี่ คือมันเปลี่ยนแบบลายผลิตทั้งหมดทั้งโรงงานเลย
อา อืมอื มๆๆ
concept car พูดง่าย พอมาเป็น production car ทุกคนหนีกันหมดเลยเออ
อา โอเคเข้าใจคือเมื่อกี้อย่างที่บิงอธิบายมันก็หมายความว่าวันนี้พอเราจะเปลี่ยนอุปกรณ์สักอย่างเนี่ยนะถ้าเราบอกเป็น800โวลต์มอเตอร์คอมเพรสเซอร์แอร์ต้องเป็น800โวลต์ด้วยนั่นหมายความว่าต้นทุนในการผลิตซึ่งถามว่ามันจำเป็นไหมถูกไหมมันถามว่าเราจำเป็นเทคโนโลยีที่มันต้องเป็น800โวลต์จริงหรือเปล่าในอุปกรณ์เหล่านี้เรา
เออ ใช่
need ขนาดนั้นหรือเปล่าในขณะที่ว่า400โวลต์เนี่ยมันก็ยังตอบโจทย์อยู่เพราะว่านั่นหมายความว่าเวลาเราซื้ออะไหล่เราหา supply chain เราหาผู้ผลิตชิ้นส่วนต่างๆมาซึ่งส่วนใหญ่วันนี้รถตามท้องตลาดเป็น400โวลต์การหาอุปกรณ์พวกนี้ทำได้ไม่ยาก
ใช่ เอาง่ายๆ
อืม
แอร์รถของ Tesla เนี่ย เปิดสุดนะพี่ พี่เปิด max เลยอะมันจะกินไฟประมาณ 3,500 วัตต์ แต่ถ้าเกิดพี่เปิด
อืม
heat ด้วย สมมติสมัยก่อนนะมันเป็น heat รังผึ้ง แต่สมัยนี้มันไม่ใช่แล้ว มันเป็นระบบ heat แบบอย่างที่พี่ใช้จะเป็น Octovalve เนาะแอร์คอมเพรสเซอร์ในการปั๊ม heat ละ กินไฟมากสุดผมตีให้เสียเลย 4,000 วัตต์นะลองคิดดูว่าถ้าเกิด 4,000 วัตต์อะหาร architecture ของ 400 โวลต์เข้าไปอะมันก็แค่ 10 แอมป์ถ้า 10 แอมป์เนี่ยสายไฟไม่ต้องเดินเบอร์ใหญ่มาก
อืม
อันเนี้ยไม่ต้องเปลี่ยนเป็น 800 โวลต์ แต่ผมมองว่าในอนาคตสมมตินะเขาจะทำมอเตอร์แบบสมมติถ้ามันมีบนโลกจริงๆนะ 2,000 แรงม้าแล้วก็ได้ quad motor วิ่งกันบ้าบอระห่ำอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยควรจะเป็น 800 เพราะว่า
อา
มันดึงไฟแรง มันดึงไฟทีนึงเป็นระดับแบบ
อา
500 กิโลวัตต์ต่อฝั่งละหน้าและหลังเงี้ย architecture มันควรจะเป็น 800 แล้วนะ ต่อให้เป็นแบบ
อืม
ขนาดว่าต่อเป็นแบบแยกออกมา 2 เซลล์จ่ายแล้ว ก็ยังไม่พอใช้แอมป์อย่างเงี้ยแอมป์มันสูงไปเขาก็ต้องขยับ ณ ปัจจุบันแม้กระทั่ง Rimac ก็ตามเนี่ย Rimac เวลาดึงไฟออกมาก็เป็น 400 โวลต์นะพี่ ไม่ได้ดึง 800นะมันก็ยังไม่จำเป็น
อืม
Rivian ก็ดึง 400 นะครับ ไม่ได้ดึง 800
พี่ถามหน่อยดิในมุมของเทคนิคเนี่ยถ้าแบตเตอรี่แพลตฟอร์มมันเป็น800โวลต์เวลามันดึงออกมามันดึง400โวลต์ได้ด้วยเหรอเหมือนวินบอก
Cybertruck เป็น Cybertruck เป็น 400 โวลต์นะพี่
เอ๊ะ
ก็คือ
อ่า
architecture มันเป็น 800 อย่างที่ผมบอกผมแชร์สวิตช์ไปตัวนั้นอะสวิตช์ตัวนั้นเป็นสวิตช์แค่บอกเฉยๆว่าจะชาร์จไฟ DC ที่ 800 หรือ 400 แต่ตัวแบตเตอรี่
อา
architecture มันเป็น 400 อยู่แล้ว
มันไม่ใช่แค่ขาเข้าจะชาร์จจะ400หรือ800ไม่ใช่แค่ขาเข้าขาออกก็สามารถดึงได้ว่าจะดึงแบบ
มันไม่ ใช่
parallel หรือซีรีส์ถูกไหม
ถูกต้องครับ คือจริงๆอ่ะ 400 กับ 800 อ่ะ มันเอาไว้ใช้สำหรับชาร์จ ในณปัจจุบันนะ ต้องพูดว่ามันเอาไว้ใช้สำหรับชาร์จอย่างเดียว Input อย่างเดียว ส่วน Power Output อ่ะ Architecture ส่วนใหญ่ที่ใช้กันน่ะในของ Tesla และฝั่งอเมริกานะครับ ยังเป็น ยังเป็น 400 โวลต์อยู่แม้กระทั่ง Rivian ก็ตามที่แบบเฮ้ยฉันมา 800 โวลต์แล้วอะถ้าเราไปเช็คเรื่องมอเตอร์เขาจริงๆเนี่ยระบบ System ทุกอย่างในรถเป็น 400 โวลต์หมดเลย
ถ้าอยากให้บิงแบบสรุปเนาะว่าเฮ้ยถ้าเป็นแพลตฟอร์ม 400 โวลต์เนี่ยมันเหมาะกับแบบไหนและ 800 โวลต์เนี่ยเหมาะกับแบบไหนพอสรุปให้เห็นภาพคร่าวๆได้ไหม
ผมก็ยังมองว่าผมไม่รู้จริงๆว่ากลยุทธ์ของตลาดจีนเป็นยังไงอย่างนั้นผมไม่อยากแตะนะแต่ผมขอเป็นกลยุทธ์ของแบรนด์ระดับ global แล้วกันที่ขายได้ทุกประเทศทั่วโลกแล้วกันคืออย่าง Tesla อย่างเงี้ยคือ
อาๆ
400 โวลต์เนี่ย architecture ตัวเนี้ยจะเหมาะกับรถที่แบตไม่เกิน 80 กิโลวัตต์อาวในอนาคตก็คือจะเป็นรุ่นระดับ
ครับ
Economic Car Economic Car ก็จะเป็น Tesla Model 3 Tesla Model Y พวกเนี้ย
อืม
จะได้แบต architecture 400 โวลต์ไปข้อดีของแบต architecture 400 โวลต์ก็ไม่ใช่ไม่มีนะมีก็คือว่าซ่อมง่ายกว่าแบต 800 โวลต์แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการสร้างถูกกว่าแบต 800 โวลต์ อย่าลืมนะครับว่าแบต 800 โวลต์ใช้รางแบตเหมือนกันเลย เพียงแต่แค่ว่าจะมีสวิตช์ข้างในไว้สำหรับสับ
อืม
serial กับ parallel อาจจะมีรูปแบบที่ต้องหน้าตาเปลี่ยนไปหน่อยละ แต่สถาปัตยกรรมการสร้างแบตอะไม่ได้ฉีกกันมาก
อา
เพราะ Cybertruck กับ Model Y 4680น่ะสถาปัตยกรรมภายในอะผมไปเห็น
อืม
Sandy แกะดู Sandy ก็บอกว่าใกล้เคียงกันมาก แทบจะเรียกได้ว่า copy paste กันเลย แต่เพียงแต่แค่ว่า Cybertruck เป็นแบต 123 กิโลวัตต์อาวซึ่งใหญ่มากมัน
อืม อืม
400 โวลต์ไม่ไหวหรอกพี่ 123 กิโลวัตต์อาวนี่มันใหญ่มาก อันนี้ก็คือข้อดีของ 400 โวลต์ก็คือค่าใช้จ่ายในการผลิตถูก แต่ไม่เหมาะสำหรับรถที่มีแบตเตอรี่ใหญ่เพราะแบตเตอรี่ใหญ่เนี่ยมันทำให้การชาร์จไปเป็นคอคอดที่ตรงแท่นชาร์จสถาปัตยกรรม
ครับ ขนาดใหญ่ อา อืม
800 โวลต์อะข้อดีของมันก็คือลดแอมป์เนาะลดแอมป์ที่การจะจ่ายเข้ารถ
อาๆ
พอลดแอมป์เนี่ยความร้อนสายส่งก็จะถูกลดลงไป เพราะว่าแอมป์มันลดเนาะแอมป์ต่ำโวลต์สูงมันเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
ครับ อืม
พอโวลต์สูงแอมป์มันต่ำเนี่ยเวลาเราจ่ายไฟเข้ารถเนี่ยไอตัวสายไฟพวกเนี้ยความร้อนมันก็ต่ำลง
ครับ
เพราะฉะนั้นระบบ cooling system ที่ทำพวกเกี่ยวกับสายชาร์จอะก็ไม่จำเป็นต้องทำให้มันดีเท่ากับ 400 โวลต์นะครับมันลดความ
อืม
stress แต่ถามจริงๆว่าในปัจจุบันเนี่ยรถที่ยอดนิยมหลังจากนี้ไปอีก5ปี10ปีอะมันก็ยังเป็น 400 โวลต์อยู่ เพราะว่า
อืม
มันเป็นรถ market อะมันเป็นรถที่แบบ mainstream market แต่ถ้าเป็นรถพวก luxury high end จะได้
อา
800 โวลต์กันผมก็แปลกใจนะที่
ครับ
XPeng เขาเอา 800 โวลต์มาใส่กับรถที่ราคาประมาณล้านกลางๆได้ ก็ถือว่ามันเป็นการที่กระตุ้นให้คู่แข่งได้พัฒนา
ครับอา อืม
product มาแข่งกับเขา
ครับ ก็จะเห็นว่าถ้าสมมุติถ้าอย่างเป็น800โวลต์เนี่ยมันก็จะลดเรื่องของความร้อนประสิทธิภาพนะเพราะว่าสายไฟใช้เล็กลงนะครับแรงดันมันสูงขึ้นเนาะมันไม่เหมือน400โวลต์ที่ต้องป้อนกระแสเยอะเกิดความร้อนค่อนข้างเยอะถามเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับอย่างบางคนก็มีคำถามว่าอย่าง XPeng เองเนี่ยมัน500กว่าโวลต์เนี่ยมันนับเป็นสถาปัตยกรรม800โวลต์เวลาเราพูดถึงสถาปัตยกรรมเนี่ย400โวลต์มันควรจะเท่าไรถึงเท่าไรและ800โวลต์เนี่ยมันควรจะเท่าไรถึงเท่าไรถ้าตามความเข้าใจอย่างที่พี่ไปถามมาเขาก็จะบอกว่าถ้าเป็น400ขึ้นไปจะนับว่าเป็นสถาปัตยกรรม800โวลต์แล้ว
อันนี้ผม
ถ้าต่ำกว่า400 300 กว่าๆไม่เกิน400เนี่ยอันนี้คือ400
เขาอาจจะเหมารวมไปอย่างนั้น เขาอาจจะเหมารวมอย่างนั้นก็ได้ผมเดานะ เพราะว่าอย่างของ Tesla บอก
อา
400 ก็ไม่ใช่ 400 ตรง
อา
Tesla 400 เป็นสถาปัตยกรรม 300 ของ Tesla จริงๆ มันประมาณ nominal voltage ของ Tesla มันอยู่ที่ 350 โวลต์นะพี่
อืมๆ
แต่ถ้า fully charge อ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ
อืมๆๆ
396 โวลต์ ซึ่งมันก็ไม่ตรงอ่ะมันก็ไม่ถึง 400 อยู่ดีอ่ะ ของ XPeng อ่ะผมไม่รู้ว่าไอ้ที่เขาบอก 600 โวลต์อ่ะมันคือ nominal voltage ไหม แล้วก็
Nominal Voltage 550
ถ้า nominal voltage 550 fully charge อยู่ที่ประมาณ 600 กว่าโวลต์ใช่ไหมครับ ผมไม่กล้าคอมเมนต์ว่ามันไม่ใช่ 800 โวลต์นะ แต่ว่าถ้าเกิดพูดว่ามัน 800โวลต์
แต่ว่าผมว่าก็มันก็อยู่ใน range นั่นแหละอยู่ใน range 400ขึ้นไปถึง800
มันน่า ถูกต้องครับ ก็ถ้าเขาบอกมาอย่างนั้น
อา
เราก็อาจจัดตารางไปอยู่ใน 800 ก็ได้ แต่เอาจริงๆ
ครับ
8 XPeng 800 โวลต์กับ Taycan 800 โวลต์นี่คนละ 800 กันเลยนะ Nominal Voltage ของ Porsche Taycan นี่อยู่ที่ 700 โวลต์นะพี่ ก็คือมันคนละทิศคนละทางกันเลยอะ
เชด
ไม่การันตีไม่ฟันธงอะไรนะ เราก็
อ้าวก็แค่เราแบ่งกลุ่มแหละเอาก็เป็นว่าเอาแค่เราแบ่งกลุ่มให้กันว่าคร่าวๆว่าถ้าเกิดไม่เกิน400โวลต์300ขึ้นไปอันเนี้ยไม่เกิน400โวลต์เนี่ยเราก็นับว่าเป็นสถาปัตยกรรม400โวลต์แต่ถ้าเป็นแบบ400ขึ้นไปจนถึง800เนี่ยอันนี้ก็เรานับสถาปัตยกรรม800โวลต์อย่างนั้นละกันเราแบ่งกันอย่างงี้คร่าวๆ
ดูเฉยๆพอ อาแบ่งกลุ่ม อา อาอย่างงี้ดีกว่า
ทีนี้ เราแบ่งเนาะเพราะว่าตอนเนี้ยเชื่อแหละมันก็แล้วแต่ต้นทุนแล้วแต่เทคโนโลยีแล้วแต่ว่าการออกแบบของค่ายรถจะทำ
ใช่ครับ
แต่พี่อะข้องใจมากเลยนะว่าไอ้ Tesla เนี่ย 400 โวลต์แต่แม่งชาร์จ 250 กิโลวัตต์ได้ อันนี้แม่งโหดมาก แสดงว่าได้เนี่ย
800 แอมป์ไงพี่ <chuckles> 800 แอมป์ไง
800 แอมป์ เออเนาะเพราะว่า 400 โวลต์น่ะอา
ถ้าพี่ลองไปเสียบชาร์จ Supercharger อะ มันจะขึ้นแอมป์ขึ้นมาเลยอะ มันจะขึ้นแอมป์ใช่ไหมว่า แอมป์กี่แอมป์อะ มันก็จะประมาณ
อา
ถ้าคำนวณกันแบบเลข convert กลับไปกลับมา มันก็จะประมาณช่วงประมาณ 800 แอมป์
อา 800 แอมป์แสดงว่า
เออ แล้วสังเกตไหมว่าสาย Tesla เล็กมาก เล็กมากอะ เออ
Supercharge นี่คือแม่งออกแบบมาดีมากเลยนะคือถ้ารถที่แบบว่าออกแบบ Supercharge มาอย่าง Tesla เนี่ยอะทำ Supercharge ขึ้นมาคือฮาร์ดแวร์กับตัวรถมันทำมาพัฒนาร่วมกันแล้วมันเลยทำให้ประสิทธิภาพในการชาร์จนี่ค่อนข้างเยอะนะทำได้ค่อนข้างดีนะอุ๊ย400แต่รับได้ถึง250แสดงว่าเครื่องกับแบตเตอรี่ตัวรถที่บอกว่าแบตเตอรี่มันรับได้ค่า
อืม
C เนี่ยก็ประมาณเกือบ 4C เลย
ใช่
75เกือบ 4C เลยนะ เจ้า
ก็
อืม
ผมถึงมองว่าจะ 800 หรือจะอะไรก็ตามอะ ถ้าแท่นชาร์จในไทยยังเป็นอย่างงี้อยู่อะ มัน
อา
เหมือนกับเราซื้อไปแล้วเราไม่ได้ใช้อะ <chuckles>
ก็ไม่มีประโยชน์ เออก็มันก็ไม่ได้ใช้เต็ม full capacity อยู่ดี ซึ่งอย่าง XPeng เองก็บอกเหมือนกัน พี่ก็คุยกันว่า ก็จริงๆได้ตอนไปดู XPeng นะก็คุยกันบอกเฮ้ยอย่างสิ่งที่ XPeng เนี่ยถ้าถามว่าวันนี้เป็น second choice ของคนที่จะซื้อ Tesla ถูกไหมบางคนอยากจะซื้อ Model Y แต่ก็มองเฮ้ย XPeng มันถูกกว่าแบตใหญ่กว่าซอฟต์แวร์ให้ EAP มาเหมือนแบบเหมือนถ้าเป็น Tesla ก็ต้องซื้อ EAP อันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะเราเปรียบเทียบเป็นแพลตฟอร์ม800โวลต์นะมาคุยกันพี่ก็เลยคุยกันว่าถ้าพูดตรงๆนะถ้ามองด้วยราคาเนี้ยมันดูน่าสนใจซอฟต์แวร์ไม่ต้องมาซื้อเพิ่มลงจากรถจอดรถได้แต่สิ่งที่พี่มองว่าเขายังสู้ Tesla ไม่ได้ก็คือเรื่องของ Infrastructure เรื่องของสถานี Supercharge เนาะถ้า XPeng เอามานะครับแล้วทำให้รถมันชาร์จได้เร็วอันเนี้ยมันอาจจะตอบโจทย์แต่อันนึงที่
ครับ
XPeng ก็มีเหนือนอกเหนือจากที่มีดีกว่าเรียกว่าดีกว่า Tesla เลยเนาะอย่างเหมือนคลิปนี้มาเล่าเรื่อง XPeng เลยเนาะเพราะ XPeng มันเป็นรุ่นแรกที่หลายคนพูดประเด็นเรื่องแพลตฟอร์ม800โวลต์นะครับดังนั้นถ้าไอ้800โวลต์จะใช้ได้เต็มๆเนี่ยมันจะต้องมีสถานีชาร์จ
อืม
XPeng มันถึงจะแบบอันเนี้ยจะเห็นผลแบบชัดเจนเหมือนอย่างที่ Tesla ทำ Supercharge แต่นอกนั้นพี่ว่า XPeng ทำได้ดีนะเรื่องซอฟต์แวร์ที่ให้มานะครับอันเนี้ยถือว่ารายละเอียดค่อนข้างดีเนาะวันนั้นแบบหาวอ่ะแล้วมันมีจอแม่งขึ้นเตือนเลยคุณมีอาการง่วงนอนก็สมกับเป็นซอฟต์แวร์อ่ะ
ครับ อ้าว ใช่ เอาจริง ๆ นะ อันนี้ผมขอ เอียงมาทาง XPeng นิดหนึ่งแล้วกัน ถ้าเกิด
อ่า
ผมจะซื้อ XPeng เพราะผมชอบ เพราะรุ่นพ่อผมซื้ออะ พ่อผมเลือก XPeng แน่นอน เพราะมันมีจอข้างหน้าคนขับนะ อันนี้ 1 แล้ว 2 ก็คือ
ใช่ใช่
เรื่องการใช้งาน ต่างๆ อย่างเช่นผมที่ชอบมากที่สุดก็คือเรื่องตัวจับประตู คือ
อา
ผมเป็นอะไรเกลียดเกลียด Tesla ตรงเนี้ยแหละไอ้ที่จับประตูอะ
<laughs>
เวลาเพื่อนหรือญาติมาที่เขาไม่เคยใช้ Tesla มาก่อนเขามายืนจิ้มจิ้มประตูอยู่งั้นน่ะแล้วเราแบบเราต้องไปเดินเปิดประตูให้เขาเขาเข้าใจ
อาๆๆๆๆ
user แล้วเขาเปลี่ยน product ตาม user อันนี้ก็คือข้อดีนะแต่ถ้าข้อเสียไม่ใช่ข้อเสียคือผมเป็นสิ่งที่ผมยังตั้งคำถามอยู่นะว่าแบตเตอรี่เขาเนี่ยเขาไม่ได้ผลิตกับ
อืม อืม
CATL นะเขาไม่ใช้แบตเตอรี่ของ CATL เขาใช้แบตเตอรี่ของ CALB
อา CALB
ต้องมองอย่างงี้ว่าความเสี่ยงของการที่เราจะเปลี่ยนแบตเองในอนาคตอะเราไม่รู้จริงๆว่าเราจะเปลี่ยนกับใครอะเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้แบตเจ้าที่ดังที่สุดในโลกอะ
อืม อาๆ
อย่างของ Tesla ที่พี่ใช้อะก็แบตที่เป็นของ CATL ผลิตจีนเป็น CATL แน่นอนมี LG เป็นของ CATL ซึ่งหาเปลี่ยนได้ในตามท้องตลาดแต่พอเป็น
อืมๆ
XPeng เนี่ยแล้วเราไม่รู้ว่าการทำตลาดเขาจะเป็นยังไงและในจีนเนี่ยสิ่งที่เราตั้งคำถามนะวันนั้นผมไลฟ์ถ้า XPeng มันดีทุกอย่างจริงๆทำไมยอดขายมันชนะ Model Y ไม่ได้สักทีเนี่ย Model Y ยอดขายอันดับ1ของจีนนะพี่แต่
อาๆๆ
XPeng เนี่ยมันยอดขายผม scroll เกิน20อันดับแล้วยังหาไม่เจอเลยก็เลยตั้งคำถามว่าเขาไม่ได้ออกแค่
อา
G6 มาด้วยนะเขาออก G3 มาก่อนด้วยนะ
อาๆ อาๆ
ทำไมเขายังไม่สามารถชนะ Tesla ได้สักทีอันเนี้ยเป็นคำถามนะแต่ว่าฝากไว้ไม่ได้ว่าเขามันไม่ดีนะแต่แค่เรางง
เรามา discuss กันเรามา discuss กันเรามา discuss กันก็ต้องมาลองดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่ส่วนตัวพี่ชอบนะชอบรายละเอียดของซอฟต์แวร์
เออ
user experience ถือว่าใส่ใจแต่มันก็จะมีหลายอย่างที่อย่างที่บอกแหละมันมีเรื่องความมั่นใจอย่าง Tesla มันคนมันก็มั่นใจในเรื่องของ Infra ไอ้เรื่องนั้นเล็กๆน้อยๆอะคือเล็กน้อยกับ
นั่น
main หลักอะคนก็ต้องให้ความสำคัญเรื่องที่มันเป็น main priority อย่างเรื่องการชาร์จดังนั้น ถ้าเขาลงตรงนั้นน่ะพี่ว่าก็อาจจะอีกเกมมันอาจจะ
ต้องให้เวลา
game change ก็ได้ใครจะรู้ก็ต้องมารอดูกันถูกไหม
ต้องให้เวลาเขาแล้วก็ดูว่าเขาจะเป็นยังไงในตลาดประเทศไทย
อา ครับก็ต้องมาติดตามกันดูนะสำหรับแพลตฟอร์ม 800 โวลต์นะครับคำถามสุดท้ายนะครับที่เราจะมาคุยกันนะฮะก็อยากถามว่าไอ้เทคโนโลยีแพลตฟอร์ม 800 โวลต์และ 400 โวลต์ในอนาคตข้างหน้าอะไรคือคำตอบ
มันจะมีเส้นคั่นระหว่า
มีเส้นคั่น
งกันก็คือถ้าต่ำกว่า
อืม
80 กิโลวัตต์อาวก็คือเป็นแบบรุ่น
อืม
Economy Car อย่างเช่นพวก MG ZS หรือว่า MG4 มันไม่จำเป็นต้องไปดึงเป็น 800 เพราะว่าแบตมันก็มีแค่นั้นนะมัน 400 มันก็ดึงแอมป์ขึ้นมาเพื่อชดเชยได้
ครับ
ข้อเสียของ 800 มันไม่ได้มีแค่แพงแค่ต้นทุนฝั่งรถยนต์นะพี่ ต้นทุนของฝั่งสถานีชาร์จก็ต้องแบกรับอีกและใครจะมาลงทุน
อืม
ถ้า XPeng บอกลงทุน
อา
800 โวลต์ทั้งประเทศอย่างเงี้ยรับรองทุกคนก็กล้าเปลี่ยนเป็น 800 เพราะว่าจะได้ไปใช้สถานีชาร์จของ
อืม
XPeng แต่เนี่ยไม่มีใครกล้าแบบเป็นผู้นำกันเลย
อาๆ
แล้วส่วนใหญ่สถานีชาร์จอย่างที่พี่ติ่งไปรีวิวก็เป็นสถานีชาร์จที่แบบแพร่หลายในไทยอ่ะมันมีแค่บางสถานีที่เป็นอย่างนั้นประมาณนั้นฮะ
อา ก็คือนั่นหมายความว่า 400 ก็ยังคงอยู่ถูกไหมในกลุ่มที่เป็นรถ Mass Car แต่ถ้าเป็นพวก High Performance นะครับพวกที่มันต้องการสมรรถนะที่ดีเนี่ยพวกเนี้ยอาจจะเป็น 800 โวลต์โดยเฉพาะกลุ่มรถพรีเมียมแล้วแบตเตอรี่มีขนาดใหญ่
ถูกต้องแล้วก็
ถูกไหม อา
อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องประเทศไทยเนี่ยมีเรื่อง demand charge ถ้าพี่สังเกตดีๆเวลาพี่ไปชาร์จตามสถานีเขาไม่กล้าปล่อยไฟเต็มเพราะเขาโดน
อืม ครับ
demand charge เนี่ยฮะถ้าเกิดเขาปล่อยไฟล่อมา250 กิโลวัตต์เหมือนเทสลาเขาเครื่องชาร์จเขาทำได้ไหมผมเชื่อว่าเขาทำได้แต่เขาไม่กล้าปล่อยเต็ม
อาๆ อา อา
เพราะมันทำให้เขา suffer อะเขาต้องมารับ demand charge ที่เกิดขึ้นนะ
ครับก็ค่า demand charge ที่ต้องเจอนะครับซึ่งถ้าเราคิดว่าเราแก้ไอ้ปลดล็อกตรงนี้ได้นะสถานีที่เป็นพวก Ultra Fast Charge ทั้งหลายนะครับมันจะใช้ได้เต็มประสิทธิภาพและอันเนี้ยจะเป็นการ เพิ่มเขาเรียกว่ายกระดับเพดานเดี๋ยวยกระดับ infra ของรถ EV ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับแต่ผมคิดว่าไม่นานนะเพราะว่าตอนนี้เริ่มเห็นบางโมเดลของปตท.นะครับที่เอามีแบตเตอรี่มา storage
อา
ข้างๆตู้ชาร์จซึ่งอันนี้น่าจะช่วยในการลด demand charge ได้นะครับแล้วก็สามารถจ่ายไฟได้เต็ม capacity มากขึ้นนะไม่ต้องแบบมามี low priority นะฮะไปชาร์จตู้120นะฮะแต่จ่ายได้จริงแม่ง 30-50 ในช่วงที่คนใช้ไฟเยอะเป็น
เออ
low priority นะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าก็จะค่อยๆเรียนรู้ไปแต่เนี่ยแหละอย่างที่บอกนะครับว่าเทคโนโลยีมันมีไหมมันมีมาดีมันทำได้อยู่แล้วแต่ทีเนี้ยขึ้นอยู่ว่า infra หรือระบบสาธารณูปโภคเรารองรับหรือเปล่านะครับแต่แน่นอนนะครับแพลตฟอร์ม 800 โวลต์ยังไงก็เป็นอนาคตนะฮะในการยกระดับการชาร์จสำหรับรถที่เป็นพรีเมียมขึ้นไปหรือแบตเตอรี่มีขนาดใหญ่นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับเทคโนโลยีแพลตฟอร์ม 400 โวลต์และ 800 โวลต์ได้เห็นความแตกต่างกันคิดว่าแบบไหนดีกว่ากันควรจะไปใช้อย่างไงดีนะครับสามารถแสดงความเห็นตามคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมทำคอนเทนต์ความรู้ดีๆออกมาอีกนะครับก็ไว้ถ้ามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจนะจะพามาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณน้องบิงด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ ยินดีครับสวัสดีครับ